กูเล่นกูเล่นกูเล่น
ปืนกด
ตาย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 
เสียงดังเหี้ยอะไรสัตว์
มีฮันนี่มีไหมอ่ะฮันนี่มีฮันนี่เปลี่ยนเป็นมาเชนหน่อย
หนีดีสัตว์
สวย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 
ไม่มีไม่พอนะมึงเลยไอ้กระเป๋าเขียวไอ้เหี้ยตู่ลิเก
เหี้ยอะไรสัตว์เหี้ยอะไรมึงบ่นเหี้ยอะไรควายจะหมดอะไรโง่
ยังไม่ตายยัง
เหี้ยอะไรควายสัตว์แล้วเป็นเหี้ยอะไรแล้วเป็นเหี้ยอะไรควาย
นี่ได้ตลอดไอ้สัตว์ตัวตัวเป็นหนึ่ง
เหี้ยอะไรควายมีแต่พวกหม่งไม้สัตว์
ไม่นี่เก่งเก่งไอ้ควาย
กูไม่เก่งกูว่าได้หมด
ควายสัตว์เก่งมากเลยยี่โง่
ดิ
ตายมันตีเองตีเองเบิร์ดกูที่มาเล่น
ตาย
ชุบให้หมดเลยชุบให้หมดเลยชุบให้หมดเอามา
ตายตายเลยพี่ดูหมดแล้วพี่ดูหมดแล้วชนเลยบ้าไปเลยบ้าไปเลยตายเหี้ยแกกระจอกไอ้เหี้ยตายตายหน่อยเน้นๆตายมันตายเยอะหลังไฟกูเอาให้เยอะเพื่อนไหวอย่าไปฟังมันฟังกูตายไม่จะบอกหมายควายยังกากไอ้สัตว์ที่มันพี่หลังไปเจ็บไอ้สัตว์เพื่อตายเยอะนะจุบไปจุบไปจุบไปจุบ
กูบอกไปแล้วว่าที่นี่อันตรายคนที่ตายไม่มีสิทธิ์ให้มึงลองเครื่องถ้าเกิดอยากจะฆ่าอยากจะแกล้งตามสบายรับกระจายแต่ว่าเพื่อนมึงไม่ยอมเตือนอยากจะก้าวขาเข้าไปในโลกใบใหม่ที่พวกมึงยังไม่เคยได้ไปลองเยือน
ตายสัตว์มันตายเยอะมันตายเยอะตายควายไหวไหมล่ะไอ้เหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรเอ็นยายสัตว์
ไอ้เหี้ย
มาเบิร์กูดิไปดูมาเบิร์ดิพี่เวิร์ดไหวไหมพี่
ลงไปเลย
ตาย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ใครบอกมาโนนะ
นี่ไงมันโนไปควายไอ้ทุเรศยิงดิยิงดิยิงดิตายควายยิงโง่สัตว์ตายเพื่อนตายเป็นเหี้ยอะไรสัตว์ตายหมดเลยตายหมดเลยตายหมดเลยนี่ตายหมดเลยจอกเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยหมกหมายกูทุกตัว
ไหวไหมล่ะน้องไม่ได้เหี้ยโง่เนี่ย
มันตายเยอะมันตายเยอะเพื่อน
ตายเยอะเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรตายเยอะเหี้ยอะไรตายเยอะเหี้ยอะไรแหกตาดูดิสัตว์เพื่อนมึงตายหมดแล้วเพื่อนมึงตายหมดแล้ววาเลน มึงเก่งกูคิดว่ามึงคิดเองหาเงินแต่ง
อะไรตีอะไรมาเลย อะไร อะไรน้อง
กูแบกกระเป๋ามาที่นี่กับมาโกคิดจะต้องไปเจอกันที่ Another world Another world Another world ลอยขึ้นบนฟ้าจากที่แค่ Underworld.